ค่ะจะมารีวิวสกุชี่กันนะคะ อันนี้นะคะเพิ่งไปเจาะหูมาเลยนี่ นี่นะคะมาตั้งแต่วันที่ อันนี้วันที่หกนะคะพรุ่งนี้วันที่เจ็ดเราลงคลิปวันนี้เลยนะวันที่หกนี่เดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะนี่นี่นะสกุชี่ของเราสโลมาก จะชอบนะคะ คนดูนะ แล้วก็นี่ค่ะอันนี้นะคะเราชอบมากเป็นขนม เป็นขนมเฟรตี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนสุดท้ายนี่ นี่ค่ะน้องหมีเนยนะอันนี้เพิ่งซื้อมาจากตลาดเลยนะคะ ราคายี่สิบบาทเองง่ายๆโอเคค่ะเราชม แบบ มันมีคลิปสองด้วยนะอย่าปาพาไปดูคลิปสองกันเลยค่ะ